สำหรับการที่เราจะเรียนเรื่องฟังก์ชัน exponential ต่อไปได้เนี่ย ก่อนอื่นเลยพี่จะมาขอทบทวนเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มกันก่อน น้องๆยังจำได้ไหมคะว่าเลขชี้กำลังเนี่ยคืออะไร สำหรับหน้าตาของเลขยกกำลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ a ยกกำลัง n a เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเลขฐาน ส่วน n เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเลขชี้กำลังค่ะ แล้ว a ยกกำลัง n เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กัน คำตอบก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณกันทั้งหมด n ตัว ย้ำนะคะว่า n ตัวค่ะ ไม่ใช่ n ครั้ง ถามว่า n ตัวกับ n ครั้งต่างกันยังไง มาดูพี่ยกตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพี่ยกตัวอย่างว่าเป็น สาม ยกกำลังห้า มันจะมีค่าเท่ากับ สาม คูณสาม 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 แล้วก็คูณสามค่ะ จะเห็นว่ามีเลขสามทั้งหมดห้าตัว ก็คือสามคูณกันเนี่ยห้าตัว แต่ถ้าถามว่าคูณกันกี่ครั้งก็คือมีแค่สี่ครั้งเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่ามีเครื่องหมายคูณอยู่สี่ตัว ก็คือมันคูณกันทั้งหมดสี่ครั้ง เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าสับสนนะคะ สามยกกำลังห้าเนี่ยคือสามคูณกัน ห้าตัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากให้น้องๆสังเกตเนี่ยนะคะ ก็คือในบทนี้เนี่ย พี่จะให้น้องๆเรียนเรื่องเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มก่อน ถามว่าถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มแล้ว ยกกำลังได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเรื่องต่อๆไปในอนาคต ตอนนี้เอาแค่เรื่องจำนวนเต็มให้รอดก่อนดีกว่าเนาะ สำหรับ ข้อมูลเพิ่มเติมที่น้องๆจะต้องรู้ก็คือ a ยกกำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ เมื่อแต่ว่า a เนี่ยจะต้องไม่ใช่ศูนย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น a เป็นห้า ห้า ยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง a เป็นเลขอื่นได้ไหม ถ้าไม่ใช่ห้า คำตอบก็คือได้ค่ะ ได้ทุกตัวเลย สิบล้านก็ได้ค่ะ สิบล้าน ยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์จะได้หนึ่งเสมอ แต่ต้องระวังไว้นะคะว่าเลขนั้นจะต้องไม่ใช่ศูนย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นเลขยกกำลังติดลบล่ะ ถ้าน้องๆเจอเลขยกกำลังติดลบ หน้าที่ของน้องๆนะคะ คือให้ย้ายมันเป็นไปเป็นตัวส่วนเลยค่ะ ยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะคะ สมมุติว่าเป็น สาม ยกกำลังลบสอง คำตอบที่ออกมาเนี่ย หน้าที่ของน้องก็เป็นหนึ่งส่วนแล้วก็สามยกกำลังสองได้เลยค่ะ ถัดมา จะเป็นเรื่องของทฤษฎีบท ถ้าสมมุติว่า a กับ b เนี่ยไม่ใช่เป็น a กับ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ m กับ n เนี่ยก็เป็นจำนวนเต็ม เราจะได้ว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เนี่ยมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ได้เลย พูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าน้องๆเห็นเลขข้างล่างเนี่ยมันเหมือนกัน แล้วมันคูณกันอยู่เนี่ย หน้าที่ของน้องๆก็เอาเลขชี้กำลังสองตัวนี้มาบวกกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสามคูณอยู่กับ สอง ยกกำลังห้า น้องๆเห็นไหมคะว่าสองกับสองอ่ะมันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น น้องๆสามารถเอาสองแล้วก็ยกกำลังสองตัวเนี้ยบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสามบวกห้า ซึ่งสามบวกห้าก็คือแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลังแปดค่ะ ถัดมา ถ้ามันหารกันบ้างล่ะ จะเห็นว่ามันเป็น a กับ a เหมือนกัน แต่ทีนี้มันหารกันอยู่ ก็คล้ายๆเดิมค่ะ ถ้าน้องๆเห็นมันคูณกัน น้องๆจับมาบวกกันใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าน้องๆเห็นว่ามันหารกันอะน้องๆก็จับมาลบกันเลยค่ะ ก็จะได้ว่า a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น สาม ยกกำลังหก หารด้วย สาม ยกกำลังหนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เห็นนะคะว่ามันเป็นสามเหมือนกันเลย เป็นเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆก็เป็นสามยกกำลังหกลบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งหกลบหนึ่งก็คือห้า เพราะฉะนั้นก็ตอบสามยกกำลังห้าได้เลยค่ะ ก็ดูอีกข้อนึง ถ้าเป็น สอง คูณ สองก็ยกกำลังสามคูณอยู่กับสามยกกำลังสองล่ะ ข้อนี้น้องๆสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ไหมคะ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ทำไมไม่ได้ ก็เพราะว่าเห็นไหมคะว่าเลขฐานมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องๆไม่สามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะ ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ อย่าลืมนะคะ น้องจะต้องดูเสมอว่าเลขฐานเนี่ยจะต้องเป็นเลขเดียวกันเท่านั้นนะ ก็ไปดูสมบัติข้อถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับข้อถัดไปก็คือถ้าน้องเห็น a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยน้องๆสามารถเอา m กับ n อะมาคูณกันได้เลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น หก ยกกำลังสาม แล้วทั้งหมดยกกำลังสองอีกที จะมีค่าเท่ากับ เอาสองตัวนี้มาคูณกันได้เลยใช่ไหม ก็จะเป็น สามคูณสองก็คือ หก นั่นเอง แล้วถ้าเป็น เจ็ด ยกกำลัง ลบสาม คูณอยู่กับ อขออภัยค่ะ ทั้งหมดยกกำลัง สองล่ะ ได้เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยน้องๆบางคนจะชอบสับสนแล้วแบบเอาลบสามไปยกกำลังสอง ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ หน้าที่ของน้องก็คือต้องเอาสองตัวนี้เนี่ยมาคูณกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังลบสาม คูณอยู่กับสองนั่นเองค่ะ ก็จะออกมาเป็นเจ็ดยกกำลังอะไรคะ คำตอบก็คือ ลบ หกค่ะ แล้วน้องๆจำได้ไหม ถ้าเห็นยกกำลังติดลบ ต้องทำยังไง คำตอบก็คือต้องย้ายมันไปเป็นตัวส่วนค่ะ จำได้ไหม ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดยกกำลัง หกนั่นเอง อ่า ต่อไปไปดูสมบัติอีกสองข้อ สำหรับสมบัติสองข้อนี้ก็มีความคล้ายคลึงกัน สำหรับอันแรกก็คือ a คูณ b ยกกำลัง n ถ้าน้องๆเจอแบบนี้เนี่ย น้องๆสามารถกระจายเลขยกกำลังเข้าไปได้เลยค่ะ ทั้งสองตัว ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง m a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n ค่ะ แบบนี้เลย ตัวอย่างสมมุติว่าเป็น สอง คูณ สาม ยกกำลัง n เป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง n คูณกับ สาม ยกกำลัง n นั่นเอง แล้วถ้าพี่เขียนเป็น สิบ ยกกำลัง สาม พี่สามารถเขียน สิบ เนี่ย กระจายออกมาเป็น สอง คูณ ห้า ได้ถูกไหมคะ สองคูณห้า เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ สิบ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ยกกำลัง สาม พี่ก็เลย หลังจากนั้นพี่ก็กระจาย สาม เข้าไป ก็จะได้เป็นสองกำลังสามคูณอยู่กับห้ากำลังสามได้ค่ะ เราจะเห็นว่าสิบกำลังสามเนี่ยก็สามารถแปลงเป็นสองกำลังสามคูณห้ากำลังสามได้ แบบนี้นะคะ ก็วิธีการทำแบบนี้เนี่ย ในอนาคตน้องๆจะแบบสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำโจทย์ได้เยอะเลย ต่อมา a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ย ก็เหมือนการคูณเมื่อกี้เลยค่ะ เราสามารถกระจายเข้าไปได้ เหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็คือ a ส่วน b ยกกำลัง n เนี่ย สามารถแปลงได้เป็น a ยกกำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n ได้ค่ะ ตัวอย่าง ห้าส่วนสามยกกำลังสอง ก็สามารถกระจายได้เป็นห้ายกกำลังสองส่วนสามกำลังสองได้ค่ะ กระจายเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งเศษทั้งส่วน ตอนนี้น้องๆแบบน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่มาทบทวนให้ว่าทั้งหมดที่เราเรียนไปเนี่ยมีสูตรอะไรบ้าง มาดูกันเลย สำหรับสูตรแรกที่เราเรียนไป ตอนแรกเลยอ่ะ เราเรียนรู้ว่า a ยกกำลัง n คืออะไรใช่ไหมคะ จำได้ไหม คำตอบก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆ ทั้งหมดกี่ตัวคะ n ตัวนั่นเอง ต่อมา เราก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ ย่อมได้ หนึ่งเสมอ ไม่ว่า a ตัวนี้จะเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าต้องไม่ใช่ศูนย์ a จะเป็นสิบล้านลบ สิบห้าล้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าถ้ามันยกกำลังศูนย์อะคำตอบจะต้องเป็นหนึ่งเสมอนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือเลขยกกำลังติดลบ a ยกกำลังลบ n จำได้ไหมคะว่าแบบมันคืออะไร คำตอบก็คือมันคือเศษส่วนค่ะ มันจะคือหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ก็คือเอาติดลบเนี้ยออกแล้วก็กลายไปไปเป็นตัวส่วนแทนนั่นเองค่ะ และถ้าพี่ถามกลับกัน ถ้าเป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลังลบ n ล่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ถ้ามันอยู่เป็นตัวส่วนน้องก็ย้ายขึ้นไปเป็นเศษได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง n แบบนี้เลย ต่อมาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็เป็นเรื่องในทฤษฎีบทเนาะห้าข้อ ถ้าน้องๆยังจำได้ ก็จะเป็น ถ้าน้องๆเจอ a ยกกำลัง m คูณอยู่กับ a ยกกำลัง n ถ้าเห็นว่าเลขฐานเหมือนกัน แล้วมันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ คำตอบก็คือเอามาบวกกันได้เลย แล้วถ้ามันหารกันอยู่ล่ะ ก็จะตรงข้ามกันนะคะ คือถ้าแบบน้องๆเจอคูณก็คือเอามาบวกใช่ไหม แต่ถ้าเจอหารน่ะก็เอามาลบ ต่อมาก็คือ ที่เราเรียนไปก็เป็น a ยกกำลัง m แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้ ก็คำเตือนนะคะ มันไม่ใช่แบบเอา m มายกกำลัง n เนาะ มันเป็น a ยกกำลัง m เลยอะ แล้วก็ทั้งหมดอะยกกำลัง n ก็หน้าที่ของน้องก็คือเอามาคูณกันได้เลย ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง mn นั่นเอง แต่แต่แต่ถ้าพี่เขียนแบบนี้ล่ะ a กำลัง m กำลัง n สองตัวนี้เนี่ยมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ มันไม่เท่ากัน น้องๆสังเกตดีๆว่าแบบอันนี้มีวงเล็บเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่มี ถามว่าอ้าวแล้วมันต่างกันตรงไหน คำตอบก็คือสิ่งที่มันต่างเนี่ย อันเนี้ยมันจะเอา m ยกกำลัง n ก่อน แล้วแบบ a ค่อยไปยกกำลังอีกทีนึง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเอา a ยกกำลัง m แล้วก็ทั้งหมดถึงยกกำลัง n ถามว่ามันไม่เท่ากันหรอ คำตอบก็คือไม่เท่าค่ะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากัน สมมุติว่าเป็นอันนี้เนาะ สอง ยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังสอง ส่วนตัวนี้เนี่ยพี่เขียนแค่สองกำลังสอง แล้วก็ เออเป็นสามดีกว่าค่ะ ชึบ อืม ตัวนี้เนี่ยก็เห็นไหมคะว่ามันมีวงเล็บ แปลว่าเราสามารถกระจายอันนี้เข้ามาก่อนได้ใช่ไหม ก็จะเป็นสองคูณสามก็เป็นหก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะได้ออกมาเป็นสองยกกำลังหกเนาะ แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกเราจะต้องทำเลขชี้กำลังข้างบนก่อน เราต้องหาสองกำลังสามตรงนี้ออกมาก่อน แล้วถึงจะเอาสองไปยกกำลังอีกที เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสองยกกำลังสามได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือแปดใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะได้เป็นสองยกกำลังแปดออกมา ก็จะเห็นนะคะว่าลำดับการยกกำลังเนี่ยก็มีผลกับคำตอบ เพราะว่าข้างบนเนี่ยได้สองยกกำลังหกออกมา แต่ว่าข้างล่างเนี่ยได้สองยกกำลังแปด ก็อยากให้น้องๆระวังเอาไว้นะคะ วงเล็บเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย แล้วก็สมบัติอีกสองข้อสุดท้ายที่เราได้เรียนไปก็คือสมบัติการกระจายเนาะ สมมุติว่าพี่มี a คูณ b แล้วทั้งหมดยกกำลัง n น่ะ จะได้อะไรออกมา คำตอบก็คือเราสามารถกระจาย n เข้าไปได้เนาะทั้งสองตัวเลย ก็จะกลายเป็น a กำลัง n b กำลัง n แบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันคล้ายกัน คือจริงๆแล้วคูณกับหารเนี่ยมัน มีสมบัติที่แบบคล้ายๆกันอยู่เนาะ คือถ้าแบบคูณมันกระจายได้อะหารมันก็กระจายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น a ส่วน b ยกกำลัง n เนี่ยก็จะเป็น a กำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n ถามว่าทำไม ทำไมคูณกับหารถึงคล้ายๆกัน คือความจริงคูณกับหารเนี่ยมันแบบมีความคล้ายกันมากๆ ก็ตรงที่อันนี้คือ a คูณ b ใช่ไหมเรากระจาย n ได้ แล้วเนี้ย a ส่วน b ถามว่าจริงๆ a ส่วน b อ่ะเราสามารถเขียนในรูปของการคูณกันได้เปล่า คำตอบก็คือได้เนาะ a ส่วน b อ่ะความจริงแล้วมันก็คือ a คูณอยู่กับหนึ่งส่วน b ใช่ไหม แล้วทีนี้พอทั้งหมดยกกำลัง n อ่ะก็เหมือนเดิมไง เราสามารถกระจายเข้าไปได้ ก็จะกลายเป็น a กำลัง n คูณอยู่กับหนึ่งส่วน b ยกกำลัง n สุดท้ายก็เลยจะออกมาเป็น a กำลัง n กับ b กำลัง n เหมือนเดิม อืม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแบบคูณกับหารสมบัติสองข้อนี้เนี่ยก็คือแบบมันก็เหมือนกันนั่นแหละ จริงๆแล้วสมบัติข้อข้างบนเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนเดิม สามารถเขียนได้ เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก็ได้เนาะ สมมุติว่าอันนี้ a a กำลัง m คูณ a กำลัง n ใช่ไหมได้ a กำลัง m บวก n ส่วนอันนี้ a กำลัง m หาร a กำลัง n อ่ะ ความจริงมันก็คือแบบนี้ใช่ไหม a กำลัง m ส่วน a กำลัง n ซึ่งพี่ก็แบบย้ายเขียนให้อยู่ในรูปของการ คูณกันได้กำลัง m คูณอยู่กับหนึ่งส่วน a กำลัง n จำได้เปล่าว่าถ้ามันอยู่ตัวส่วนเราสามารถย้ายขึ้นไปข้างบนได้ยังไง ยังไง ก็คือติดลบนั่นเองเนาะหนึ่งส่วน a กำลัง n ก็คือ a ยกกำลังลบ n เพราะฉะนั้นความจริงอันนี้มันก็คือ a กำลัง m คูณอยู่กับ a ยกกำลังลบ n อ่าพอเจออย่างนี้ก็แปลว่าอ้าวได้สองตัวคูณกันเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังทำไงเอามาบวกกัน m บวกลบ n ก็ได้ m ลบ n นั่นเอง ก็นี่คือแบบสูตรทั้งหมดที่เราเรียนไปก็พี่อยากให้น้องๆจำให้ได้นะคะขอทวนอีกรอบถ้าแบบ เจอเลขฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันถ้าหารกันก็เอามาลบกันเนาะ แล้วก็ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n แบบนี้เนี่ยเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยแต่ระวังว่าถ้าไม่มีวงเล็บเนี่ยน้องๆจะต้องแบบทำตรงข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาทำข้างล่าง แล้วก็ต่อมาก็คือถ้าเจอ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยสามารถกระจาย n เข้ามาได้ในทำนองเดียวกันก็หารก็กระจายได้เหมือนกันเดี๋ยวในเทคถัดไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันดูว่าน้องๆจำทั้งหมดนี้ได้หรือยังแล้วก็เข้าใจหรือเปล่านะคะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ